เมนูเด็ดเผ็ดแซ่บวันนี้ เนื้อผัดหน่อไม้ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมัน ใส่พริกแกงเผ็ดกับกะปิลงไปผัดกับน้ำมันได้เลยค่ะ คลุกเคล้าจนพริกแกงแตก หลังจากนั้นใส่เนื้อลงไปผัด ผัดต่อไปจนเนื้อเริ่มสุก ปรุงด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา เติมน้ำลงไปนิดนึง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่หน่อไม้ลงไปได้เลย ค่อยๆ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เพิ่มสีสันด้วยใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดง ผัดต่อไป เสร็จแล้วค่ะกับเมนู เนื้อผัดหน่อไม้ ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามยูทูบช่องเจี๊ยบนะคะด้วยค่ะ